เออ
สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ
4747 ค่ะ
พูดว่า
มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่ติ๋มครับ FC เพิ่นกำลังคั่นส้มผักอยู่นี่ล่ะครับเนาะโอ้ครับผู้เฒ่าผู้แก่อยู่กับบ้าน
อืม เออ
คั่นส้มผักให้ลูกให้หลานกินเพิ่นว่าอยากก็เอาไปแบ่งกันกินมื้อนี้เพิ่นมีแนวทางครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1กุมภาพันธ์พศ2568ฝันเห็นรถกระบะครับอยู่บ้านครับ FC เนาะเป็นเลขทะเบียนครับงวดที่ผ่านมา
เออ
3232เพิ่นว่าเพิ่นมีโชค
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นให้อีกแล้วเพิ่นฝันแนวใดครับคุณแม่รถกระบะนี่มันเป็นแนวใดครับแม่ติ๋มครับสวัสดีครับอ้าวขอโทษขออภัย
สวัสดีค่ะแม่ติ๋มสวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดี3 รอบแล้ว <laughs>
อัน โอ้ยสิว่าแนวใดบัดนี้ก็บ่ได้ฝันว่าหยังดอกก็คือว่ามันเคยออกจั่งซั้นฝันอยู่
ทะเบียนรถมันมีตัวใดก่อนแน่ครับคุณแม่
มัน4327
ทะ
4327
เออ
4327ครับ
นั่นล่ะ
มาที่ในงวดนี่คุณแม่ฝันแนวใดก่อนนะ
เออ ฝันว่ามันแล่นลงทางใต้แล่นขึ้นทางเทิง
แล่นลงข้างใต้แล่นขึ้นเทิงๆแล่น
เออ แต่เลขมันน่ะ 4327
แล่นแล่นลงใต้
โอ้
มันออกไปแล้ว 32
แล้วก็แล่นขึ้นเทิง
เลขมันแล่นไปแล่นมาในทะเบียนรถนั่นล่ะ
เออ
อืมครับสิซื้อตัวใดบาทคุณแม่ตัวใดครับ
ซื้อ432นั่นล่ะ4
432
บ่4774
74
4774
เออ
ครับ4774แต่ทะเบียนนั่น4327
เออ ทะเบียนมัน
เอาจดมาเบิ่งทองมี3ดาวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวคราวหนึ่งเด้อครับเด้ออาค่ากล้องอยู่เอาบ่เป็นหยังเนาะ 4327
เออเลขมัน
ให้สลับเอาอยู่ในหั้นล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
เออ เออ นั่นล่ะ
แต่ว่าคุณแม่ติ๋มนั่นมัก47
เออ
ทะเบียนรถมันไหลลืดๆๆๆเลยบ่คุณแม่
เออ
อุ้ยแล้วแต่สิใช้พิจารณญาณเอาแล้วเนาะครับบาดนี้เนาะ
เออ ก็บ่รู้คือกันล่ะ
ก็แนวมันไหล
มันแล่นไปแล่นมา
แล่นไปแล่นมาอยู่เพิ่นสิมาให้โชคอีกตินี่ครับแต่อันรถบ่อยู่เด้อครับรถเพิ่นอันเอาไป
พู้นรถไปจอดไว้พู้น
จอดไว้ไสครับคุณแม่
พู้นเรือนทุ่งพู้น
ไปจอดไว้ทุ่งนา
นอกทุ่ง
เออ
อืม
มันบ่มีบ่อนจอดอยู่นี่เขาก็เออ
บ่
เขาเลยเอาไปจอด
โอ้ครับๆอ้าวบ่เป็นหยังครับ
คันมันออกบัดใดมันออกจั่งซี้รถน่ะ
อืม
มันออกงวดรุ่นมันต้องออกยังตัวบ่ทันออก
ครับยังตัวบ่ทันออกนี่ล่ะเนาะ
เออ มัน
อ้าว
43ก็แม่นออกมาแล้วบ่หรือคะจั่งใด
แต่ว่ามันเคยเป็น 32มันออกไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ยังม่วนบ่ทันออกนี่ล่ะเนาะให้จับใส่กันเอาครับ
เออ เออนั่นล่ะ
เอาแนวทางครับ FC เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขครับขอบคุณครับแม่ติ๋มครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะแม่ติ๋มขอบคุณค่ะ
ับ ครับผม FC เนาะ ตอนนี้นำมาเบิ่งทะเบียนรถครับ ทะเบียนรถของแม่ติ๋มครับ FC เพิ่นว่าเพิ่นให้เลขถือเลขแม่น พุ่นครับพุ่นพุ่นทั้งพุ่นครับทั้งพุ่น FC เห็นแล้วเนาะครับเนาะ ออกมาจากบ้านแม่ติ๋ม แล้วก็สิมาทางพี่ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ทะเบียนรถก่อน มันสิแม่นความแม่ติ๋มเพิ่นว่าบ่เนาะครับ FC นั่นครับอยู่พี่ครับคันแดงๆอยู่พี่
นี่นะคะ
โอ้ยจังๆเลยครับ
ทะเบียนรถของคุณแม่ติ๋มค่ะท่านผู้ชมั
จ งๆครับ
ตรง
FC
เขาขึ้นมาเพิ่นจอดอยู่นี่ค่ะ
นี่ครับ
เพิ่นว่าหวดก่อนกับเขางวดนี้ฝันว่ารถแล่นกลับไป
ทะเบียนตัวนี้ล่ะ เลขมันแล่นเรื่อยๆๆๆเลยเพิ่นว่า มันแล่นเรียงกันนี่งวดว่าหันเนาะครับ3223ครับนี่ งวดนี้เพิ่นว่า47นี่ <laughs> มันแล่นมาจังซี่ครับนี่ นี่
แล่นกลับไปกลับมา
แต่ทางท้ายมันก็คือ
27
27มันเหลือ427ก็ได้เนาะครับเนาะให้เบิ่งเอาอยู่ในนี้ล่ะครับ นี่ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
นี่เนาะค่ะทะเบียนรถ
เบิ่งทางผีก่อนมีหยังแหน่
4327ค่ะท่านผู้ชม แต่คุณแม่ติ๋มเพิ่นมัก47ก็ตัดเอาค่ะท่านผู้ชม 27 72ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม427ก็ได้เนาะ43ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม นี่ครับ 4327 งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พศ 2568 ครับ FC เนาะ นี่แคปหน้าจอไปซื้อลอตเตอรี่เลยครับ ตัดเลนเด้อครับ FC ตัดเลนครับเนาะมื้อนี้ครับ FC ยันเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ